สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับสิริโกเกอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเก๋จะมารีวิวนะคะ แหนมกระดูกหมูอ่อนนะคะ เป็นแหนมกระดูกหมูอ่อนที่ผสมข้าวเหนียวนะคะ ก็ใช้ได้ค่ะ กลิ่นเปรี้ยวนะคะ มีกลิ่นเปรี้ยวแล้ว สามวันนะคะ ส่วนอันนี้นะคะ เป็น สูตรที่ไม่ใส่ข้าวเหนียวนะคะ ใส่แต่กระเทียมนะคะ แล้วก็เกลือน้ำตาลรสดีนะคะ กลิ่นเปรี้ยวจะจะน้อยกว่าสูตรนี้นะคะ สุกแล้วนะคะ กระดูกหมู สีสวยน่าทานมากนะคะ อืม เดี๋ยวจะตักนะคะ ใส่แล้วก็กรองน้ำมันนิดหน่อยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะ ทอดนะคะ ในส่วนของ อ่า แหนมกระดูกหมูอ่อนที่ สูตรข้าวเหนียวนะคะ ที่เป็นสูตรข้าวเหนียว น่าทานนะคะ สีสันโอเคมากค่ะ ไม่ติดกระทะนะคะ จากนั้นนะคะใส่กระเทียมลงไปทอดเลยนะคะ เพราะว่าใส่ข้าวเหนียวไปนะคะ ก็ จะแต่ไม่ติดกระทะเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ไม่ติดเลยโอเคมากนะคะ ทั้งสองสูตรเลยนะคะ ก็จะมีขอบๆบ้างแต่ว่าก็ ถือว่าใช้ได้นะคะ นี้นะคะก็เป็นแหนมนะคะ กระดูกหมูอ่อนที่มีส่วนผสมเฉพาะกระเทียมนะคะ ไม่ได้ใส่ข้าวเหนียวนะคะ หน้าตาก็ มานี้ค่ะ ก็กระเทียมก็จะ กรอบนะคะ ใช้ได้ค่ะ ส่วนนะคะ นี่ก็จะเป็นแหนมกระดูกหมูอ่อนที่มีข้าวเหนียวนะคะ ก็ชิมกระเทียมก่อน จะไม่กรอบเท่ากับ จานนี้นะคะ จานนี้จะกระเทียมจะกรอบกว่านะคะ ก็ เป็นว่าเดี๋ยวจะลอง ชิมนะคะ คู่กับข้าวเหนียวนะคะอันนี้ข้าวเหนียวร้อนๆค่ะ หุงจากหม้อหุงข้าวนะคะถ้าเกิดว่า ใครสนใจนะคะก็ไม่ยุ่งยากค่ะข้าวเหนียวก็ไม่ต้องแช่น้ำนะคะให้ต้มน้ำร้อนค่ะแล้วก็ ก่อนจะก่อนจะนำข้าวเหนียวไปหุงในหม้อหุงข้าวนะคะก็ ต้มน้ำร้อนให้เดือดนะคะแล้วก็ เอาไป ราดแล้วก็กวนนะคะซาวข้าวนะคะให้เมือกยางเนี่ยออกมานะคะประมาณสักสองน้ำนะคะแล้วก็พอจะเอาไปนึ่งเนี่ยให้ใส่น้ำแค่ปริ่มๆจากปริมาณข้าวเหนียวนะคะอย่าใส่เยอะนะคะถ้าใส่เยอะแล้วข้าวเหนียวจะออกมาแฉะค่ะนี่ก็ใส่แค่ แทบจะน้อยมากนะคะเพราะว่าข้าวเหนียวเขาไม่ใช้น้ำเยอะอะค่ะเพราะว่าถ้าใช้เยอะแล้วเดี๋ยวมันจะแฉะนะคะใส่แค่ปริมาณนิดเดียวค่ะเหนือเหนือข้าวระดับข้าวขึ้นมานะคะก็จะได้ ก็ถือว่าโอเคนะเนี่ยค่ะ ค่ะเดี๋ยวจะลองชิมนะคะ กับ แหนม กระดูกหมูอ่อนนะคะที่ ไม่ใส่ข้าวเหนียวนะคะเดี๋ยวจะชิมก่อน เป็นยังไง อืม อร่อยนะ ไม่เปรี้ยวจนเกินไปนะคะถ้าถ้าทิ้งไว้ประมาณสี่วันเนี่ยน่าจะเปรี้ยวนะคะอันนี้จะเปรี้ยวกำลังพอดีสำหรับคนที่ไม่ชอบทานเปรี้ยวเนี่ยจะจะชอบ สามวันเนี่ยจะถือว่าโอเคมากนะคะ มีความหวานของ น้ำตาล เพราะว่าสูตรนี้ใส่น้ำตาลเยอะกว่าสูตรนี้นะคะ อร่อยนะ ชอบ อืม สูตรนี้นะคะ แนะนำสำหรับคุณแม่บ้านนะคะ ที่จะทำแหนมกระดูกหมูนะคะ ให้กับคุณพ่อบ้านนะคะสามีนะคะ ทานเพราะว่ามันไม่เปรี้ยวแล้วกลิ่นก็ไม่แรงนะคะจะมีกลิ่นของกระเทียมนะคะความเปรี้ยวก็จะมาจากในส่วนของ การหมักของกระเทียมนะคะแล้วก็ เอ่อคือมันกลิ่นกลิ่นไม่แรงแล้วโอเคมากนะคะแต่ถ้าไม่ชอบกระเทียมก็อาจจะต้องลดปริมาณลงนะคะเดี๋ยวจะชิม อ่าเดี๋ยวลองชิมดูก่อน สูตรนี้ จะเหมาะกับคนไทย กว่าสูตรนี้ นะคะ ชิมรอบ ลองกินกับข้าวเหนียว จะมีความเปรี้ยวของข้าวเหนียว ช่วยส่งรสชาติให้ให้มันนัวมากขึ้น ส่วนความเปรี้ยวไม่เปรี้ยวมากจนเกินไปเปรี้ยวกำลังพอดีจะเปรี้ยวกว่าอันนี้นะคะสูตรนี้ จะมีกลิ่นกระเทียม กับกลิ่นข้าวที่เขาหมัก ได้ที่นะคะ ก็คือถ้า เราทำกินเองเราใช้สูตรนี้นะคะสูตรนี้ก็ถือว่าโอเคค่ะไม่เค็มจนเกินไปแล้วก็ไม่เปรี้ยวจนเกินไปสำหรับการหมักสามวันนะคะนะคะไม่แพ้กันเลยแต่ว่าขึ้นอยู่กับความชอบนะคะ ก็อย่างที่เก๋บอกอะค่ะก็ลองพิจารณาแล้วก็ถ้าอยากลองทำทานก็ ทำตามสูตรที่ให้ไว้นะคะแล้วก็หมักประมาณสามวันนะคะแล้วก็ ลองถ้าได้กลิ่น กลิ่นเปรี้ยวมาเนี่ย เราจะรู้เลยว่าเออเขาเป็นแล้วนะนะคะในวันนี้ขอตัวก่อนนะคะเราพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ